ส่องความปัง หมิงชาลิสา ในชุดจีนต้อนรับความเฮงในวันตรุษจีน ช่วงนี้เริ่มคึกคืนแล้วค่ะสำหรับเทศกาลตรุษจีน เป็นวันที่สาวหมวยเล็กหมวยใหญ่ต่างรอคอยให้ถึง เพื่อนับซองอั่งเปาสีแดงที่จะได้รับ แน่นอนว่าสาวหมิงชาลิสา ก็ต้องลุกขึ้นมาแต่งตัวเป็นอาหมวย เสริมสิริมงคล เพื่อความปัง เพื่อรอรับอั่งเปากันสักหน่อยต้อนรับความเฮง ล่าสุดสาวหมิงได้โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวในลุคสาวหมวยที่เห็นแล้วต้องบอกเลยว่าปีนี้สวยและสดใสเป็นพิเศษมากมาก แถมโพสท่าประชันแดด เรียกได้ว่าสวยสดใสกันขนาดนี้ซองอั่งเปาก็ต้องแน่นๆ งานนี้เหล่าบรรดาแฟนๆก็ไม่พลาดเข้ามากดไลค์รัวๆกันสนั่นไอจีกันไปเลยสิคะ